ฮอนยอง
ครับ
<laughs> นึกว่าจะพูดเกาหลีด้วยฮะ
สลาเฮล ไม่ตื่นเต้น
เป็นไงพี่
ฮะ
คือ จะกลับมาเจอแฟนๆต้องเตรียมตัวนิดนึง ต้องเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่
เมื่อเมื่อกี้อยู่ในหมี
จริงเหรอ
ใช่เมื่อกี้ใส่ชุดแมสคอต
ได้ได้หมีแล้วเหรอ
ใช่
หมีดำๆอะนะ
ฮะ
ไม่ไม่หมีสีน้ำตาลพูดผิด เป็นไงพี่ช่วงนี้
ครับ
ขอสัมภาษณ์นิดนึง
ฮะ
จะเติมสีสัน ยังไงก็อย่างนั้น ทุกวินาทีก็มองก็เห็นแค่เงา ดูเขาเดินจับมือกันผ่านไปทีละคู่ ดูแล้วรู้สึกเดียวได้ได้แต่ยิ้มเดินสวนไป ดูฉันสิไม่ดีเลยไม่มีคนมาสนใจ เงียบจนได้ยินเสียงใจตัวเองรำร้องอยากมี someone someone กุมมือฉันเวลาไปไหน someone someone สักคนให้ฉันจับมือไว้ ให้ทุกก้าวที่เดินไม่สับสนให้ถนนที่ดูกว้างไกล แคบลงมาแคบลงมากว่านี้ อยาก
ต้นอยากร้องกับน้องสองคนดีป่ะดีป่ะสแปนก่อนเดี๋ยวหล่อสู้เด็กไม่ได้ ครับอ่ะดิวดิวกับฟุกขึ้นมาหน่อยครับ
ครับ